รัก ได้มารู้จัก ได้แอบรักก็สุขใจล้น เธอคือนางใจ สดใสเมื่อยามได้ยน ช่วยคนหนึ่งคน ให้พ้นจากความหม่นหมอง เฝ้าคอยภักดี ทั้งที่มีสิทธิ์เพียงน้อย สุขที่ได้คอย สิทธิ์มีน้อยไม่เคยเรียกร้อง ได้ชมเที่ยว ยามเหงาขอเพียงแค่มอง ไม่ได้ครอบครอง แอบจองก็เพียงในใจ มีชายหลายคนที่คอยเดินตาม ไม่กล้าถามว่าใครคบเธออย่างไร ไม่กล้าทวง ยามเห็นเธอควงกับใคร ขอ รอไป เทใจให้เธอได้เห็น ว่าคนรักเธอ ไม่ใช่คนที่เธอรัก ต่อใยรักไม่เคยว่าเว้น เพียงวันหนึ่ง เธอซึ้งความดีที่เห็น เปิดทางให้เป็น ให้ฉันเป็นคนที่เธอรัก
หมาเห่าเลย หมาเห่าต้อนรับ หมาเห่าต้อนรับเรา หมาเห่าต้อนรับโก้อะ โอ้ไม่ใช่มันวิ่งออกจากปากตะกี้
หาเรื่อง